นี่ครับ ตกแล้วครับ นี่นะครับ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่แก่งกระจานนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงจะ ลอยน้ำแล้วนะครับ ดูบรรยากาศกันเลยครับ มา ดูเลย นี่ก็จะเป็นอะไรนะครับ ดูบรรยากาศนะครับสวยงามมากครับ กำลังลงมาแล้วครับ ฟ้าหนึ่งเรือนะครับ ที่เรา ไปแล้วนะครับ ขึ้นเรือแล้วนะครับ ดูน้ำนะครับ ดูทางจะไปนะครับโน่น ตอนนี้ก็จะลงเล่นน้ำแล้วนะครับขอไปด้วย
ไป
เร็วๆดีไรปล่อยเลยมือเนี่ยลุงแป๊บนึงนะ ไปจะเอาไปเทียบ สนุกมากเลยครับ
อ้าวขาพาดเกาะเลย
เกาะเลย เกาะเลย
ไม่เอามันดูลำบากไม่ได้ น้ำมันแรงไม่เอาน่ากลัว
อะไร
มันน่ากลัวนะลูก
เอ้ามันไม่ไหลเลยนะไม่เป็นไร
เฮ้ยน้ำตื้นน้ำตื้นน้ำตื้น
เขาขึ้นเรืออยู่นะครับขึ้นเรือแล้ว ครับ อ้าวลอยมาดิ อ้าวสไลด์
เอาลงเลยไปแล้ว ร้อน
ผมจะลองมุดน้ำดูนะครับ
พอลงไปเองก็ของลงดาวอะไร
เหนื่อยแล้วอ่ะ นี่ครับ ตกแล้วครับ นี่นะครับ ร่วง
โทรศัพท์ร่วงโทรศัพท์ร่วงโอ้ย
ขาว
เอาเร็ว
ทางโค้งแล้ว
ได้เรื่อง
จับตรงนี้จับโจ้จับพายจับไม่เป็นเลย
อันนี้น้ำแรง
เป็นลาน
น้ำแรง
70,000เลย
พ่อทางนี้ขวาอยู่ไหนอะ
ไม่เอามึงขึ้นเรือลงไปก่อนเลย
สวยงามมาก
ไม่ตามไป
พี่ถ้าไม่พายแล้วล่องไปตามนี้แล้วเกาะเรือไปได้ปะ
ก็คนสองคนได้พี่ทั้งหมด
ไม่ได้ใช่
ไม่ได้มีตัวอะไรพี่ถ้าลงไป
เฮ้ยมัน
มีตัวอะไรบ้างวะ
พี่ผมไม่ถึงต่อ
ไม่ใช่ตัวอะไรผมว่าแบบ
มีแต่ไอ้เฮ้
<laughs>
แต่ผมเคยมาช่วงนึงเขาปล่อยน้ำ
ใครวะใครวะ
เขาปล่อยน้ำเลยนะแต่ถึงขาถึงพื้นเลยโขดหินมันบานเลย
มันขึ้นลำบากโอ้
จีนกลัวป่ะเนี่ย อันนี้ระวัง
ไม่รู้ผมจมไปแก้วต้องจมด้วยผมก็ก่อพายแก้วผมด้วย
โอ้ยโอ้ยครับสวัสดีครับ ตามมาแล้ว เฮ้ย น้ำเดียว
เมื่อวานเราเข้านี่นี่ว่ะ
อะไร
ที่โดนอ่ะเมื่อวาน
เลย เปิด เปิดต่ำ ว้าว พี่เดียวมาเลย เอาเลยครับเดินมาเลย นะครับเดินนะครับเดินนะครับ ปึ้ง
เห็น
ชูมือชูมือ
สวัสดีครับ
อะไรเลยจะจมเรือ
ไม้นี่ตกไปลอยไปดิ
ไม่ลอยลอยลอยเหรอ
เฮ้ยมานั่งเรียนดิพี่ก้าง
ไปแล้วอยู่กูพายได้
เฮ้ยเสร็จเสร็จ
ตัวใหญ่ๆลงมาตัวใหญ่
โอ้อะ
เดี๋ยวผมลงตอนใกล้ถึง
ยืนรีบลงไปไหนได้ลงไปไหน
ลงตอนใกล้ถึง
โอ้โหเหนื่อยยังไม่ถึง
ต่อพี่แก้วไป
ฟิล์มระวัง
ดูบรรยากาศนะครับ สวยมากงามครับ ที่เที่ยวกันนะครับ อยู่ที่แก่งกระจานนะครับ ดูนะครับ
เลยนะสิ
บรรยากาศสวยมากงามครับ ไปดูกันเลยครับ
ไม่เลยเนี่ย
ไม่ไหม้หรอกแดดอ่อนนี้แดดมัน
อะไรไขมันพี่
อ่อนอ่ะอะไรร้อนขนาดนี้ โต้นั้นน่ะ
โดนเกาะ
อ่ะเก็บเสร็จยัง เรามาล่องเรือ ต้องให้พี่แก้วจีบอ่ะอยู่ที่พี่แก้ว
มาถึงกันแล้วนะครับ
มาเฟื่องฟ้า
ดูบรรยากาศครับ
ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ กลัวอะไรไรอยู่ข้างหลัง
ดูนะครับบรรยากาศสวยมากครับ
ออกซ้ายมานี่วะ นี่อ่างที่ออกซ้ายกันมาเนี่ยใช่เหรอ
เวลานั้นน้ำไม่ท่วมเหรอ
อุ้ย ไกลเลย
คอขวดไปดีอ่ะ
ใช่ครับ
มาชิดซ้ายเลยดิ โอ้ร้อนมาก
โดนเลยครับลงน้ำ
น้ำอะไรล่ะ
เอาหมุนเลย
อาจารย์จะว่าไปอ่ะ
แล้วลุงรอรับนี่นะมันไม่จม
ไม่ต้องกลัว
นะ มานี่ลุงรออยู่นี่
ที่ไหนอ่ะ
เร็วเร็วเร็ว เร็ว มาเร็ว
กลัวเหรอเออกลัวเหรอ
ซีรอด้วย
เออรอพี่น้อยหน่าดิ
อ้าวกลัวหน้ามาฮะ
บายบายยกมือบายบายนะจิตดิ บาย
กลัว
พี่น้อยหนามั้ง
กลัวเหรอ ก็เนี่ยค่อยๆล่อง
เย็นนะ
หนาวเหรอ
เย็นนะ
โอ้มาแต่งกันไหมเนี่ย
ด้วย นี่ทำนี้
เห็นไหม
เออ
เออนั่นแหละ
ไม่จม เล่นเฉยๆไม่เอามือเอาขาลง เออ
อุ้ย
ไม่จับบ่อยเลยพี่
อุ้ย
เร็ว ทางโค้งนะ โอ้เรือเช้าพี่นี้นี่เอง
จะตกจะตกจะ
โค้ง200นี่
เข้าโค้ง 200เข่าชิดพื้น
ก็คง 200มือพายของเรานะคะ
ดูข้างหน้าดิดูข้างหน้าดินู่นน่ะ ดูข้างหน้านู่นน่ะดูดิอะไรกันข้างหน้าน่ะ รับรองติดกำแพงแน่
ตรงนี้มันทางโค้งอ่ะมันตีวนอะไรนะหมุนหมุนแล้ว
อ้าว
ไปแล้ว
อ้าว
ไอ้คนตื่นเลยเนี่ยไหลลงไปเลย
ลงเลย
ไหลลงไปเลยไหล
เออลงเลย เออ
เอา อะไรนะสวย
นาฬิกาหมุนครับนาฬิกาหมุน
เอ อ หมุนเลยครับ
อ้าว
หมุนเลยครับหมุนเลย
อะไร
หยุดบ้างดิ
อะไรกลัว
ข้างหน้าแรงนะครับข้างหน้าเขาปาดแน่นอนครับ
เนี่ยนึกจะเอาไม้ไปกัด
ไปออกไปออก
มีอะไรสนุกสนานหน่อย ดูหน้าโคตรเชี่ยวเลย
เฮ้ยแกชนเสานะ
เห็นรอบนี้กลับไปคนดูเป็นล้าน
ข้างหน้าเป็นเสานะครับไม่ใช่ป่านะครับ
เสา
ชนเสาชนป่ามาพี่
ไปโทษนะ
ยันออก
ยันเอาวาดสวยอ่ะ
อันนี้ใครลอยคอลอยได้นะครับพี่ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแล้วครึ่งทางอ่ะพี่
ครึ่งทางครับ
ลอยได้ครับลอยได้ปะได้ครับเที่ยวไปลอยดิ
ไม่เด็กอะเด็กไป ไม่ ยาย ไม่ถ้าลงอะเด็กอะลงไอ้เด็กมันอันตรายเอาผู้ใหญ่ลงไปหรอก
เด็กก็ลงใกล้ๆไงพี่
เอาเด็กถ้าเด็กลงให้ลงใกล้ๆเดียว
อ้าวลงมาเลย